10 องศา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและ FC ที่เป็นที่รักนะครับ ทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ วันนี้เก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ สำหรับเมฆหมอกพายุหนาวนะครับ เข้าโหมกระหน่ำนะครับ แถมด้วยการบำรุงสวนยางด้วยเทคนิคใช้ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับผม มาเจอเทคนิคกรีดยางหน้าสูงนะครับ วันนี้ขอเป็นเทคนิคดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับตัวแสดงของเราก็คือสาวผู้ไทยยายเตื่อยนะครับ มาพบกันนะครับในคลิปนี้นะครับ จะไม่มีการตัดต่อถ่ายทอด ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำเสร็จอัพลงเลยนะครับผม มานะครับกรีดยางหน้าสูงนะครับ เนื่องจากหน้าล่างนะครับ หน้าล่างนี้ไม่มีผลผลิตให้เราแล้วนะครับ ส่อแววพิรุธเกิดยางพาราตายนึ่งหนึ่งหน้านะครับ ขึ้นหน้าสองนะครับ เรามาดูวิธีปักนะครับ โดยที่ใช้ข้อมือกระตุกยังไงนะครับ สมพรจะจับภาพให้ชมนะครับ นะครับ นี่ดูข้อมือก่อนนะครับ ใช้มีดต่อด้ามไม้นะครับ เพราะเรายังใช้ทั้งหน้าต่ำหน้าสูงนะพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้หน้าต่อไปเราจะไปจับด้านข้างพุ้นละพี่น้องนะครับเนาะ อาจสิเว้าบ่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนาะ ด้านล่างเกิดจากเชื้อราอุดตันนะครับ ส่อแววพิรุธเกิดยางหน้ายางพาราตายนึ่งนะครับ ก็ต้องกรีดแบบนี้ไปก่อน เรียกร้องความสนใจหน้าบน กระตุ้นให้น้ำยางออกนะครับ มาเจอเทคนิคหน้ายางพาราที่เปิดหน้าสูงนะครับ เปิดหน้าสูงนะครับ บางคนก็โอ้สูงเกินนะครับ สูงเกินแล้วก็จะเปิดยังไง จะกรีดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนนะครับเนี่ยนะครับ เป๊ะๆ ไม่ต้องหยอดน้ำกรดด้วยนะครับ วาง สาวไทยเอาอุปกรณ์มาโชว์ให้ FC ดูก่อนนะครับ มาด้านนี้นะครับ อาจจะชัดนะครับ มานะครับ ต่อด้ามใช้ไม้ ตัวไม้ต่อนี่อะไร กิ่งยางพาราที่หักร่วงลงนะครับ ต่อแบบชั่วคราวนะครับ เพราะเรากรีดทั้งหน้าต่ำหน้าสูงนะครับ ต่อแบบชั่วคราวนะครับ มาทีนี้เมื่อกี้ดูกระตุกข้อศอกไปแล้ว แล้วก็กระตุกข้อมือไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีจิกด้านล่างแล้วก็วิธีจับนะครับ นะครับ สะท้อนแสงแดดเล็กน้อยนะครับผม มาตรงนี้นะครับ ช้าๆนะ สาวผู้ไทยของเราทำแบบให้เพื่อนๆชมแล้วก็ไปทำตามได้ด้วยเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ ปั๊บ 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 จิกเหมือนกันเลยนะครับ สาวผู้ไทยนี่สูงแค่ประมาณ 155 เองนะ ไม่ถึง 160 นะครับ อีกประมาณ 1 2 3 ต้นนะครับ ของดีมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับผม นี่สูงเลย <laughs> สาวไทยไหนยืนก่อน ห้าว ยืนดีๆ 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 เอายืนดีๆก่อน ยืนทางนี้ ยืนดีๆนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนะครับ หน้ายางสูงประมาณ 215 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าแกสูงแค่ 155 เองนะครับ สูงมากนะครับ เรามาดูนะ ท่านใดที่อยู่ภาคอีสานภาคเหนือยังไม่เคยกรีดหน้ายางสูง หรือไม่เคยฉ่อยไม่เคยกลานนะครับ อย่าไปวาง อย่าไปโกง สาวผู้ไทยอย่าโกง อย่าโกง เอาดีๆ เอาดีๆ แจกเทคนิคให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เทคนิคไปนะครับ มาตรงนี้จะให้ชมแบบเต็มๆนะครับ ชมเต็มๆเลยอ่ะ จัดไปนะครับ เหลืออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะซูมให้ ตรงนี้สะท้อนหมอกสะท้อนแดดด้วยนะครับ มานะครับ เห็นไหมนะครับ มาถึงตอนจบนะครับ ของสาวผู้ไทยดูทั้งเท้าด้วยนะครับ ดูทั้งเท้าด้วยเห็นไหมนะครับ ปั๊บนะครับ อีกต้นเรียกร้องความสนใจสำหรับ FC ที่ใครอยากได้นะครับ ที่ใครอยากได้เทคนิคกรีดยางหน้าสูงนะครับ เขาบอกว่ายางเนี่ยได้ 60-70 ปี เราต้องเปิดกรีดต่อด้ามขึ้นไปอีก สมพรเคยเดินสายนะตอนนั้นนะครับ เอาช้าๆ เดี๋ยว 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 เอาท่าก่อน เท้าเดินยังไง เดินยังไง เท้าปักปุ๊บ อย่าเพิ่งปักนะ นี่นะครับ แล้วก็วนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ งัดขึ้นนะครับ อันนี้คือแจกให้เพื่อนๆชม มาทีนี้สมพรจะจับปักนะครับ ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมนะครับ มา ปึ๊บ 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 สมพรจะซูม ไม่มีเข้าชิ้นไม้ด้วยนะครับ ไม่มีเข้าชิ้นไม้ด้วยนะครับ แจ่มเลยเห็นไหมครับ สาวผู้ไทยสูงแค่ 155 เซนติเมตรนะครับ แต่หน้ายางนี่โอ้โห สูงยาวเหยียดนะครับ มา ทีนี้พอมาถึงต้นยางต้นนี้นะครับ ที่จะส่อแววพิรุธ เดี๋ยวจะอธิบายสักเล็กน้อยสาวผู้ไทยเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็คือที่จะได้ขึ้นหน้าสองเนี่ยนะครับ เรากรีดยางตรงนี้นะครับ ถ้าเรากรีดมาถึงตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บางคนก็บอกเนี่ยยางใกล้จะตายนึ่ง แต่ที่จริงนะ ถ้าเกิดเรารีดเข้าไปข้างในสักนิดหนึ่งเพื่อเรียกน้ำยางออกมานะครับ แล้วให้มีน้ำย่อยของเราหล่อเลี้ยงลงมานะครับ หน้ายางของเราก็จะกลับฟื้นขึ้นมา แต่ต้องบำรุงด้วยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเชื้อราอุดตันตรงกลางนะครับ ก่อนที่จะเกิดขึ้นจากยางพาราตายนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่กรีด กรีดไม่ถึงนะครับ มันก็จะตายนึ่งหรืออุดตันนะครับ ด้วยความที่ไม่ชินนะครับ ตรงนี้เรามาดูว่าอย่างที่สมพรพูดจริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้สาวผู้ไทยจะเน้นเข้าไปถึงท่อน้ำยางด้านในด้วยนะครับ จะเน้นเข้าไปถึงท่อน้ำยางด้านใน ยังไม่เข้าเนื้อนะครับ ตรงนี้ยังหนาเกินไปนะครับ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะกรีดให้ลึกเข้าไปข้างในสักนิดหนึ่ง ไม่ถึงชิ้นไม้นะครับ แต่ได้น้ำยางนะครับ ตรงนี้มานะครับ ใครที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามเห็นไหมพี่น้องจะออกนะครับ น้ำยางก็ยังออกอยู่นะครับอย่าถือว่าตายนึ่งนะครับ น้ำยางยังออกอยู่แล้วก็หยดไหลดีด้วยนะครับ ส่วนมาด้านล่างถ้าเราเอาไม่ไหวจริงๆ ให้หมดหน้าก่อนนะครับ พี่น้องให้หมดหน้าก่อนนะครับพอหมดหน้าปุ๊บเราขึ้นหน้าสองเลยนี่กรีดได้อีก1ปีนะครับ หรือ1ใบนะครับ วัดตรงนี้ไปเลยจากเท้าช้างนะครับ ถึง1คืบตรงนี้นะครับ ได้อีก1ปีนะครับ หมดอายุ การเวลาพอดีนะครับ ถึงจะได้ขึ้นหน้าที่2นะครับ ไปตรงนู้นนะครับ ทางสาวผู้ไทยยายเตื่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสมพรจะขอเวลาไปกรีดยาง แล้วก็จะไปถ่ายทำเทคนิคคลิปต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับสวนที่ออกไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ จริง ๆ เลยท่านลงประมาณ 13 กองเนี่ยใช้ต้นทุนประมาณ 13,000นะครับ แล้วก็ลงก่อนฤดูแล้งเนี่ยเราจะเดินง่าย ฝนไม่ตกดินไม่ชื้นนะครับ เดินง่ายใช้รถเข็นเข็นนะครับยายปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ตามร่องของอกยางนะครับ ทีนี้พอเวลาฝนได้ลงปุ๊บใช้ปุ๋ยเคมีตามนะครับ ฉีดด้วย EM นะครับฆ่าเชื้อด้วยโซลา อะไรนะครับ ยางตายนึ่งนะครับ ยางตายนึ่งต้นไหนเอ่ย เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูติดตามชมคลิปต่อไปสาวผู้ไทยบอกว่ากรีดยังไงขั้นแรกจะเป็นยางตายนึ่งกรีดแบบไหนนะครับ ถ้าคนอยากรู้นะครับ สาวผู้ไทยจะแนะนำให้สาวผู้ไทยโชว์ช่องของ คนเดินดินกรีดยางพาราเลยนะครับ เราหากินร่วมกันนะ บางทีก็คนเดินดินอาจจะไปโผล่ช่องนู้นมั่งช่องนี้มั่งนะครับ อย่า ถือสากันนะครับผมเพราะว่าช่วยกันทำมาหากินช่องผัวเหมือนช่องเมียช่องเมียเหมือนช่องผัวนะครับ <laughs> สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางพาราที่เป็นมือใหม่แล้วก็หัดกรีดนะครับ มาชื่นชมคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe อัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดต่อการรับชมนะครับ แล้วก็เรามาดูช่องทางที่ทำมาหากินเกี่ยวกับยางพารา ช่องทางที่บำรุงยางพารายังไงให้ต้นยางสมบูรณ์แล้วก็ได้ผลผลิตอย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ขาดทุนนะครับ ตรงนี้สมพรใช้เทคนิคในการกรีดยางโดยที่ไม่หยอดน้ำกรด ไม่ใช้น้ำกรด แล้วทำให้แข็งตัวภายในข้ามคืนนะครับ โดยที่เป็น ฤดูของหน้าหนาวนะครับ เราไม่ต้องเดิน2เที่ยวนะครับ เดินเที่ยวเดียวนะครับผมแล้วก็ไปดูหน้าฝนเนี่ยจะประหยัดแบบน้ำกรดแบบให้ทันฝนเหมือนกัน ซื้อน้ำกรดมาผสมเล็กน้อยด้วยใช้น้ำเซรุ่มผสมอัตราส่วนนะครับ แล้วก็มีแบบที่ไม่ต้องใช้น้ำกรดเลยหมักเองนะครับใช้ น้ำชีวภาพจากธรรมชาติมีนะครับ จะไล่เลียงให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ สาวผู้ใดยายเตื่อยจะตัดยางต่อไปหรือกรีดยางนั่นแหละต่อไปสาว ทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราก็ขอ ยุติเวลาเพียงแค่นี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผมบ๊ายบาย